วันนี้แม่ครูจะพานักเรียน ทำการทดลองเรื่องการทดสอบความรู้สึกนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาคุยกันเรื่องประสาทสัมผัสก่อนทั้งห้า ประสาทสัมผัสทั้งห้าอ่ะมีอะไรบ้างเนาะ อะ จมูก ตา มือ หู ลิ้นอ่ะจมูกเอาไว้ทำอะไร อ่าได้กลิ่นใช่ไหมคะต่อไปอะไรเอ่ยตา เอาไว้มองมือเอาไว้ สัมผัสอ่าหู เอาไว้ฟังลิ้น เอาไว้ ชิมรสชาตินะเก่งมากเมื่อเรารู้ประสาทสัมผัสทั้งห้าใช่ไหม อ่ะวันนี้แม่ครูจะพากันทำการทดลองการทดสอบความรู้สึกเนาะถ้านักเรียนโดนหนามตำหรือหนามทิ่มนักเรียนมีความรู้สึกยังไงคะ เจ็บอะไรคะ อ่ะแต่ถ้าเป็นสิ่งของอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนามรู้สึกไหมคะ ฮะ รู้ไหมถ้าเอาดินสอสองแท่งไปจิ้มที่แขนนักเรียน มันจะรู้สึกแค่จุดเดียว เชื่อไหม อ่าแม่ครูจะให้นักเรียนจับคู่กันกับคนตรงข้าม แล้วลองเอาดินสอจิ้มเพื่อนแต่ว่า ให้คนที่ถูกจิ้มหลับตา จะได้รู้สึกถึง ดินสอจิ้มลงไปอ่ะอย่าเพิ่งทดลองนะมีอยู่สามวิธีที่จะให้ทดลองกับเพื่อนที่อยู่ตรงข้ามวิธีที่หนึ่งให้เอาดินสอแท่งเดียว จิ้มลงไปที่แขน อ่ะต่อไป วิธีที่สอง ดินสอที่ดินสอสองแท่งชิดกัน จิ้มลงไปที่ แขน ฝ่ามือปลายนิ้วมือ วิธีที่สาม ให้เอาดินสอ ห่างกัน เว้นระยะห่าง แล้วจิ้มลงไปที่ แขน ที่ฝ่ามือที่นิ้วมือ ให้ทดสอบความรู้สึก โอเคไหมคะเดี๋ยวแม่ครูจะแจกใบงานให้นักเรียน เอานี่ ผลทดลองลงไปในนี้ดินสอหนึ่งแท่ง นักเรียนลองจิ้มที่นิ้วมือปลายนิ้วมือกับฝ่ามือรู้สึกตรงไหนให้ใส่ผลทดลองลงไปที่นิ้วมือ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อันที่สองดินสอสองแท่ง จิ้มไปที่ฝ่ามือกับปลายนิ้วมือรู้สึกตรงไหนให้วาดลงไปตรงนั้น ส่วนอันที่สาม ดินสอ มันต้ ห่างกันใช่ไหม อ่า มันต้องห่างกัน แล้วลองจิ้มแล้วรู้สึกตรงไหนก็เอาผลทดลองใส่ลงไปที่ใบงาน
ถ้าเราเอาดินสอทิ่มบนนิ้วจะรู้สึกเจ็บ
ทำไมคะทำไมถึงเจ็บเพราะอะไร
เพราะว่าดินสอมันทิ่มบนผิวหนังของเรา
อืม
เลยรู้สึกเจ็บ
ค่ะ
อ่ะจากการทดลองทดลองเสร็จแล้ว ผลการทดลองเป็นยังไง อันที่หนึ่งดินสอหนึ่งแท่งทดสอบความรู้สึกเป็นยังไง เจ็บอะไรคะ เจ็บหนึ่งอะไรคะหนึ่งจุดอ่ะและดินสอสองแท่งที่ชิดกันล่ะ อ่ะก็เจ็บสองจุด ระหว่างฝ่ามือกับปลายนิ้วมือ อันไหนรู้สึกมากกว่ากัน อะไรนะคะ ปลายนิ้วมืออ่ะ อันที่สามทดสอบทดลอง ดินสอที่ห่างกัน จิ้มลงไปทั้งสอง เจ็บกี่จุด ระยะห่างหนึ่งหรือสองคะสองอ่าเก่งมาก